โรงเรียนวัดยานนาวา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2476 ด้วยเงินทุนของพระคุณเจ้า พระพรหมจริยาจารย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดยานนาวา รวมกับเงินบริจาคของประชาชน พ่อค้า คหบดี ตั้งอยู่ในพื้นที่ของวัดยานนาวา ทิศตะวันตก ติดแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 โรงเรียนวัดยานนาวา ได้ย้ายจากที่ตั้งเดิม มาตั้งอยู่ด้านข้างของวัดยานนาวา ประกอบด้วยอาคารเรียนจำนวนหนึ่งหลัง ชื่อว่า พระพรหมวชิรญาณ สร้างโดยพระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรญาณ กรรมการมหาเถรสมาคม อดีตเจ้าอาวาสวัดยานนาวา
ปัจจุบันโรงเรียนวัดยานนาวา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน โดยมีนางนิชาขออาภัสดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และนายธนงวุฒินิยมชื่นดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา และกับผมเด็กชายภูวนัทวราสุนทรดำรงตำแหน่งประธานนักเรียนปี 2565 โรงเรียนวัดยานนาวาเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกับท่านผู้อำนวยการกันครับ
โรงเรียนวัดยานนาวาสนับสนุนให้นักเรียนได้มีความรู้นะคะในด้านวิชาการและทักษะชีวิต ควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีค่ะ โดยที่ผ่านมาโรงเรียนได้จัดทำโครงการยุวโปรดิวเซอร์น้อย ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดหาวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เข้ามาจัดอบรมให้กับเด็กๆในโรงเรียนของเรานะคะ จนเด็กๆสามารถที่จะผลิตชิ้นงานได้ค่ะ ซึ่งในอนาคตผอ.ได้วางเป้าหมายไว้ว่า จะส่งเสริมโรงเรียนวัดยานนาวา ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ทางเทคโนโลยี ตามสโลแกนที่ว่ากล้าทำกล้าคิด ใช้ชีวิตทันเทคโนโลยีค่ะ